ก็หนูนะเรียนน่ะ ไม่ว่าจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ
อย่าเรียกว่า chubby ก็เรียกว่า cutie พุงติ่งนี่แหละ signature สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีค่ะ เฮ้ยเราจะติดหน้ามา เอ้ย <laughs> เฮ้ยขอบคุณค่ะของขวัญแรกโอ้โหทำไมผมเฮ้ยผมเด้งอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะ Oh no เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าเกลียดมากเลยเขาหวีด่วน <laughs> ก็หนูนะเรียน <laughs> โอ๊ย พอนะคะเราเลิกดีกว่า สวัสดีค่ะ And this is B N K forty-eight Tono Jelly This Life This <laughs> What this โอ้สวัสดีคนดูทั้งสามร้อยแปดสิบสามคนคือหนูไลฟ์แบบกลางวันขนาดนี้ยังมีคนดู โอ้ my god เพื่อนส่งรูปมาว่าดูไลฟ์อยู่ ออกแนวอาย <laughs> เพื่อนส่งมาบอกว่าไหวปะวะ <laughs> เอ้าอ๋อลืมปิด ขอบคุณของขวัญค่ะ <laughs> ขอบคุณของขวัญค่ะ เพื่อนบอกเขินเขินพูดถึงเราด้วยโอ้ยจะบ้าเนาะ แปลกแปลก ขอบคุณค่ะ หนูกินแล้วค่ะวันนี้หนูกินขนมปังมันม่วง แล้วก็ โยเกิร์ต แล้วก็ <laughs> ชาเขียว ทุกคนคือเมื่อวานใช่ปะคือเมื่อวานเพื่อนหนูมาดู <laughs> แล้วแบบว่า เพื่อนก็แบบก็ถ่ายไว้อะไรเนี้ยอะไรเนี้ยถ่ายอะไรนี่คือถ่ายไว้แบบว่าถ่ายหนูใช่ไหมคือเพื่อนแบบดูอยู่ข้างบนอะไรทีนี้มันก็ได้เลย <laughs> เอ้ย ตลกอ่ะ ขำเหนื่อย น่าเกลียดมากเลยอ่ะ คือ <laughs> คือทุกคนขำ โคตรจะแกงอ่ะเพื่อนถ่ายดีมากโอเค ขอบคุณนะอ้วน โดนเส้นอะเสียเส้นเส้นเสีย
ก็ของดีๆจะให้มีกินได้ไงใช่ ก็หนูในเรียนน่ะไม่ว่าจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะใช่อย่าเรียกว่าช้อปปี้เขาเรียกว่าคิวตี้
คือทุกคนตอนที่หนูทำเล็บมามันที่ thank you event ใช่ไหม ปัจจุบันนี้มันหลุดหมดแล้วทุกคนโอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ <laughs> นี่ทุกคน อันนี้คือเล็บที่แท้จริงของหนู คือหนูไม่ได้พักเล็บมานานแล้ว คือแบบว่าหลังจากที่แบบว่ามันค่อยๆหลุดใช่ไหมเล็บ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ <laughs> อืม จะรีบไปคอนเจลไว้ไหม หนูหนูอยากไปมาก ทุกคนคือเป็นคอนเสิร์ตที่หนูอยากไปมาก มากมากถ้ามีคือ แล้วมันก็มีอันนั้นใช่ไหมที่มันเป็นแฟนมีตใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเจลบอยสองทุกคน Oh my god คือหนูไม่คิดว่าหนูจะแบบว่าติดซีรีส์ขนาดนี้ คือปกติหนูแบบว่าไม่ได้ดูแบบซีรีส์วายขนาดนั้น คือเรื่องที่เคยดูก็มีแค่ แปลรัก อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็แบบ ไม่ได้ดูแบบอะไรที่เป็นแบบ วายอย่างอื่นนอกจากนั้นเลยก็ แบบเจอบอยก็สนุกมาก หนูชอบมาก อีกเจ็ดวันหนูเอาเหล็กออกทุกคน เขาดาว เขาดาวรอเลย <laughs> ใช่วันนี้ชงเองนะคะ ชงเองเหมือนเดิม ชงเองทุกวันเลย ช่วงนี้หนูชงชาเขียวเองทุกวันเลยรู้สึกว่า เมื่อยมือ <laughs> คือแบบมันต้องแบบทำไมมากทุกคน แล้วมันแบบมันแบบ ข้อแขนอะเออ เนี่ยทุกคนหลังจากที่มันแบบค่อยๆหลุดจากแบบนิ้วกลางแล้วก็แบบแบบหลุดมาเรื่อยๆใช่ไหม จริงๆอะเขาไม่ให้แกะแต่ว่ามันแบบ คือหนูเหมือนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ปรุดออกมาเลยอะเออทั้งหมดเลยก็กลายเป็นอันนี้คือเล็บที่แท้จริงนะคะอู้ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะเพราะว่าเล็บดีกว่าที่คิดแล้ว ใช่ใช่ใช่ เพื่อนเป็นคนดีนะเนี่ย support มาก <laughs> อยากถามว่าสวยไหมคะเพื่อนหนูสวยหมดนะคะ เปิดเทอมวันที่ อีกเจ็ดวันค่ะ อุ้ยทุกคนแล้วก็เขาประกาศแล้วใช่ไหมว่าจะมีแฟนมีตของเจนซี่ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะอยู่ในกระบวนการของหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกหนูมีอะไรที่อยากทำเยอะมากแล้วก็จริงๆธีมของพวกหนูก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆค่ะแล้วก็เป็น เป็นแฟนมีตที่น่าจะทำให้ทุกคนได้แบบเห็นความเป็นแบบเจนซีมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องของ <laughs> เอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับ ความเป็นแบบว่า นักเรียนอะไรอย่างงี้เออ อืม ก็อาจจะ ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงว่ามันจะเป็นอะไรอืม แต่ว่าหนูก็หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยากมาดูแฟนมีตของพวกเรานะคะ ใช่ใช่ใช่
ก็หนูในเรียนเนี่ยไม่ว่าจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะใช่
แล้วก็เอ่อก่อนที่จะมีแฟนมีตใช่ไหม เรามีสิ่งนี้อุ้ยฟิล์มแตกปะเนี่ย เรามี <coughs> เรามี <laughs> อะไร เรามี fansign Rumor นะคะทุกคนก็คือตื่นเต้นมากก็เป็นอาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่ อืมค่ะก็เอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญขอบแบบขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะส่งของขวัญมาได้นะคะส่ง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 มาได้ตลอดค่ะช่วงนี้คือส่งมาได้ค่ะ เพิ่งต้นเดือนเองนะคะส่งมาได้เลย <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนอยากให้ทุกคนมาหาแบบทุกๆงานเลยเพราะว่ารู้สึกว่างานที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบต่อจากนี้ใช่ไหมก็ที่เป็น แบบ fansign Rumor เอยหรือว่า fan meet เอยเลยก็เป็นอะไรที่ ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าสนุกแน่นอนค่ะ ใช่แล้วก็งานครบรอบแปดปีด้วยค่ะก็มีอะไรแบบเยอะมากๆให้ทุกคน มาเล่นด้วยกันก็อย่าลืมมาหากันนะคะ พร้อมสุดๆ เอ่อ รีวิวห้องหน่อย โอเค ทุกคน เอ่อ เอ่อ รีวิวอะไรดีอะ
ก็เป็นสกายก็จะ
เอ่อ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน อวยพรหน่อยขอให้ได้ทราย ขอให้ได้ทรายนะคะทุกคน ขอให้ได้ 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 สาธุ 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 จงได้ ได้แน่นอน เยี่ยม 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 แจ๋ว ก็รีวิวห้อง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรออกจะรกกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเตียง <laughs> คือหนูอะเอาแบบว่า ก่อนหน้าที่มันแบบตุ๊กตาอยู่ใช่ไหม ตอนนี้หนูแบบเก็บไว้เพราะว่าคือหนูอะรู้สึกว่าเวลาที่แบบตุ๊กตาที่แบบ คือตุ๊กตาทั้งหมดที่ได้มาคือ คือหนูไม่ได้ซื้อเองสักตัวหนึ่งเลย ก็คือแบบทุกคนให้มาหมดเลย แล้วก็มีแบบว่าตอนแบบวันเกิดอะไรก็แบบมีแบบ member ซื้อให้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็แบบน่ารักมากแล้วหนูอะรู้สึกว่าถ้าหนูเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมอม เพราะว่ามันฝุ่นเกาะอะไรเงี้ย หนูก็เลยเก็บไว้ให้แบบว่า ให้มันแบบเห็นแบบสวยๆ อืม แทนค่ะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีโทมิ ใช่ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เตียงก็มีแค่นี้ แล้วก็มีโต๊ะนี่ที่หนูต่อเอง อันนี้หนูต่อเองนะคะ แล้วก็มีพรมตรงนี้หนึ่งที แล้วก็จริงๆมันมีชั้นวางของด้วย แต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่มันยังส่งสั่งมาไม่ยัง มันยังไม่ส่งมาทุกคน ใช่ จริงๆเดี๋ยวมันก็จะมีแบบชั้นวางตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นโปส <laughs> ที่จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไว้ตรงนี้แต่ว่า เอ่อ ตรงที่ไอ้ที่แขวนมันยังไม่มา ใช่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 ทุกคน อืม โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางหนังสือนะคะ นี่ก็จะมีแบบหนังสือเรียนญี่ปุ่นของหนูเอง ช่วงนี้ก็มีแต่เรียนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีแบบเรียนปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์ที่ก่อนเปิดเทอมอะไรอย่างงี้ทุกคนหนูลงเรียนไว้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียนทันไหมนะคะ แต่ว่า ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> ใช่ เอ่อ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เป็นแบบว่ามี อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ เอิ่ม เป็นปากกานะคะ แล้วก็กรรไกร แล้วก็เป็นแบบพวกลิปอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ข้างในนี้นะคะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นโซนที่หนูแบบ love มากก็คือหนูซื้อสโกดิสมานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้แบบ เจาะ เพราะว่ามันเจาะไม่ได้ใช่ไหมทุกคน หนูก็เลยคิดว่าหนูจะเอาแบบว่า ตัวแบบแขวนมาห้อยแทนแล้วอะ เพราะว่ายังไงหนูอะก็ต้องพิงกับอันนี้อยู่แล้ว เพราะว่าก็คงไม่แบบไม่ได้ให้มันยกขนาดนั้น เพราะหนูคิดว่ากลัวว่าถ้าแขวนแล้วมันจะหนักแล้วมันก็จะหล่นลงมา ก็เลยเป็นในแง่ของการพิง แล้วก็แบบแขวนไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้มันแบบ ไหลลงมาอะไรเงี้ย อืม แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ซื้อมาเหมือนเดิม ก็เป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีคีย์บอร์ดด้วย อันนี้คีย์บอร์ดหนูเองแล้วหนูติดสติกเกอร์ด้วยนะทุกคน นี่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 จ้าโอ้ย เจ๊จานก็ติดนิดนึง เป็นแบบว่า feel feel น่ารักน่ารักนะคะ <laughs> อ๋อ ก็มีสิ่งนี้ที่หนูก็ต่อเหมือนกัน เป็นลิ้นชักลิ้นใจนะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้ว ค่ะ ใช่ แต่ว่าก็ห้องก็เป็นระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม ห้องหนูแบบว่ามันรกมากๆ คือโดยเฉพาะตรงโต๊ะ คือหนูก็คือแบบวางอะไรไว้แบบว่า ไม่มีที่จะวางของสักชิ้นเลยอะ คือแบบว่าเต็มไปด้วยของของทุกอย่างจริงๆเลย ก็เลยเป็นในแง่ของการ ถึงเวลาแล้วที่มันจะ ถูกเก็บแล้วก็เป็นการสร้าง เอ่อ อะไรใหม่ๆ เพื่อให้เราแบบว่าเวลาเราแบบอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ก็จะได้แบบว่า มีไฟเลยพวกนี้ ใช่ใช่ใช่แบบเวลาให้เราเห็นอะไรที่มันแบบเป็นระเบียบแล้วก็จะ อืม ทุกอย่างมันก็จะดีเอง <laughs> ใช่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  ใช่ไหมน่าจะวางบินแบ็ค เดี๋ยวหนูหาตังค์ก่อนนะคะ <laughs> ก็ในระหว่างนี้นะคะ สามารถส่งของขวัญได้นะคะ ใช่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  ก็ก็เคยไปฟังแบบว่าพอดแคสต์มาเขาบอกว่าแบบว่าตามแบบเทพญี่ปุ่นใช่ไหม คือเราก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นหรอกแต่ว่า มันก็เป็นแบบความเชื่อที่ดีแบบว่าถ้าแบบว่าของทุกอย่างสะอาดอ่ะ มันก็จะแบบว่าส่งเสริมให้เราแบบว่าดีขึ้น เออ ทุกคนเดี๋ยวหนูต้องไปแล้ว หนูต้องไปทำงาน หนูต้องทำโปรเจกต์ลับ ก็นี่แหละ <laughs> เป็นสีนี่แหละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ไปเจอกันนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย